ไปหาซื้อมะปรางกันค่ะที่ตลาด ไม่รู้ว่าจะได้มะปรางหรือว่ามะยงชิดนะคะ ทุกคนได้หมดแหละ
ตอนนี้ก็มาถึงบางจากแล้วค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาว่าจะมาซื้อผลไม้นะคะ แนนเคยผ่านบริเวณนี้ค่ะ เห็นผลไม้เขาเยอะ พอมาถึงเอ้าทำไมตลาดเงียบจังไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนเลย สืบมาถามไปแม่ค้าบอกว่าตลาดจะเยอะตอนเช้าค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะน้อยลงค่ะ ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นคนทำงานเนาะ เวลาเลิกงานเขาก็แวะซื้อเข้าบ้านค่ะ อยู่ตรงสถานีบางจากเลยนะคะ อยู่เมืองไทยเราก็ดีค่ะทุกคนหาของกินง่าย มีแทบจะทุกป้ายรถหรือว่าทุกสถานีรถไฟฟ้าเลย ไม่ใช่ตลาดสดนะคะ จะเป็นตลาดขายของกินซะมากกว่า แต่ก็จะมีร้านผักมีรถแบบนี้เยอะเลยค่ะ รถพุ่มพวง ของไม่เยอะค่ะ เรียกว่าแถวนี้ย่านนี้ของไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่อยู่ต่างแดนเห็นก็เนาะคิดถึงบ้าน สิ่งที่จะมาซื้อจริงๆวันนี้ก็คือผลไม้นะคะ แต่เดินดูตลาดนิดนึง เป็นของโปรดค่ะตลาดเนี่ย ได้มะยงชิดสองถุงค่ะ ถุงละร้อย แล้วก็มะม่วงกองนี้สี่สิบบาทนะคะทุกคนดูสิได้เสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ได้ผลไม้ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่หวานค่ะมะยงชิด